เอา มาตามสายปาดกันหน่อยครับ คลิปนี้ โอ้ ด่วนเลยด่วนเลยสองคัน โอ้ใส่เลยใส่เลย <laughs> โอ้ ไม่ถมหมดตรงนี้นี่ โอ้หวยทำไม อันนู้น47อันนี้49โอ้ control โดยเสี่ยเจ๋อ สวัสดีนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม หรือว่าผมล.รวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ เอา มาดูเสี่ยเจ๋อเล่นดินเหนียวกันหน่อยครับงานนี้ โอ้ เพิ่มแรงกันดิเพิ่มแรงกันดินี่คันนี้นี่ โอ้ มาดูสเต็ปไล่ดินกันหน่อยครับ โอ้ ต้องเหยียบกี่รอบครับดิถึงจะแน่นนี่ น่าจะ วนไปวนมาสักสองรอบครับเป็นอย่างต่ำนะ พอดีจะทำทางเข้านานะพี่น้อง จากบ้านทำทางเข้านาครับ น่าจะประมาณ200กว่าเมตรได้ครับ200ถึง300เมตรได้ รถดำก็ทยอยเทมา กันตั้งแต่เช้าครับ เมื่อกี้ถมที่ด้านในมาแล้ว โอ้สุดจัดเลยพี่น้อง ตรงนี้ตรงมุมนะน่าจะเป็นการ วนอยู่ เพิ่มพื้นที่ใหญ่ครับตรงนี้ โอ้มาตบอะไรไม่ดังแท้ โอ้ จะใช้เทคนิคดันไปดันมาที่พี่น้อง ดันมาแล้วก็ดันกลับ เหยียบไปเหยียบมาครับสัก 2-3 เที่ยว โอ้ มันก็จะแน่นไปในตัวครับพี่น้องเหยียบไปเหยียบมานะส่วนข้างๆนี้เดี๋ยวเขาจะดันไปครับ จะดันไปขึ้นนะ โอ้นี่เสียก็ท่อระบายน้ำนะครับตรงนี้ ข้างในเป็นที่ต่ำนะพี่น้อง ข้างนอกเป็นทาง โอ้ใส่ดวลกันโหดเลยพี่น้องสองคันนี้ หลักนี้ก็น่าจะเอาออกนะนี่ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะทำเป็นทางเลี้ยวรถอยู่แล้วครับน่าจะต้องได้ดันออก ตอนนั้นก็จะถมที่ขนาดสูงครับ เฮียบอกว่าไว้ปลูกทุเรียนนะพี่น้อง ถมที่ไว้ปลูกทุเรียนครับ โอ้ โหจัดเลยงานนี้ น่าจะ2 วันได้ครับดูไปแล้วตอนนี้ก็ เข้าช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วครับนี่น่าจะเสร็จไม่ทันหรอกวันนี้เพราะว่าจากตรงนี้ไปนู่น เหลือประมาณ100 กว่าเมตรครับ น่าจะถึงพรุ่งนี้แหละงาน แล้วก็ช่วงเก็บด้วย หรือว่าแกจะวิ่งถึงกลางคืนก็ไม่รู้นะพี่น้องถ้าถึงกลางคืนก็ น่าจะเสร็จอยู่ประมาณ2 ทุ่มนะทุ่ม 2 ทุ่ม น่าจะได้อยู่ มันจะดันขึ้นมานะ โหจัดพี่น้องมีอะไรไม่รู้ โอ้ ดุมากเสียงเขาปลาย3 นิ้วครับ มีเพิ่มอะไรมาบ้างคันนี้ทำอะไรมาบ้าง ใส่โบยังนี่น่าจะยังไม่ได้ใส่นะเสียงแบบนี้ คันนู้นประมาณนั้นหน่อยเสียบาสนั่นน่ะ L47 เสียบาส มันเหมือนกันหันท่อใส่กัน ขนาดหมู่บ้านครับตอนนี้ อยู่หลังหมู่เลย โอ้หลังบ้านผมเลยนี่ มาแบบไหนเนี่ย โอ้หลังโหดโพด หมู่บ้านโนนกลางครับตอนนี้ ตำบลบ้านผือครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านของล.โหลนนี่แหละ โอ้วันนี้ผมก็ กลับมาจาก ต่างอำเภอนะพี่น้อง ไปถ่ายรถขุดคันใหม่ กลับมาบ้านก็ได้ยินเสียงโครมครามโครมครามกันเต็มท้องนาเลยต้องออกมาชมกันสักหน่อยแล้ว ได้ผลลัพธ์ว่า ทีมงานใหญ่แล้วงานนี้ ทีมงานรถขุดทรัพย์นันทิดานะครับ แรงแรงครับ หลายท่านบอกว่าเขาเหมาะกับการดันกองดินนะพี่น้อง ตัวนี้เหมาะมาก ไม่ใหญ่และไม่เล็กเกินไปครับพอดีพอดี ถ้าเอา L50 นี่ก็จะ เหมือนว่าจะเบาไปหน่อยครับน้ำหนักเขา ถ้า L60 นี่ก็ใหญ่เกิน ถ้าเป็น49นี่เหมาะเลยครับว่าอย่างนั้นกองต่อกอง อันนี้ข้อมูลทางด้านมืออาชีพนะพี่น้องเขาเล่าสู่กันฟังครับ มืออาชีพเล่าสู่กันฟังเลย งานนี้มาชมของจริงครับว่าเหมาะเพียงไหนแค่ไหน โอ้แจ๋วเลยครับ เอา เสียบาจะมาร่วมด้วยป่ะนี่ <laughs> แบบไหนเนี่ย เอาผมมาเสียบาทกันหน่อยซะงั้น เอา4708ครับตัวนี้47แรงมาก โอ้เสียบาทหล่อนะ ไปใส่หน้ากากมาใหม่นี่กาดหน้านี่ เอาเลย โอ้ มาฐานทีมงานนี้แพ็คคู่ ผ่านไปประมาณนี้ครับพี่น้องเริ่มแน่นแล้ว อันนี้รถกระบะขึ้นเหยียบได้แล้วนี่ผมดูไปแล้วนี่ ทดสอบจากลักษณะงานแล้ว รถไถเริ่มเหยียบไม่ยุบแล้วครับ เพราะว่าหลายรอบแล้ว นี่คือหน้างานจริงนะพี่น้องการทำงานครับ ใส่ออกข้างใส่ออกข้างตรงไหนน้อยก็ใส่ออกครับ ฝีมือฝีมือฝีมือจัดครับนี่ เสียเจอ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้พอหอมปากหอมคอครับผม พอได้พบปะพูดคุยครับ พอได้พบเจอ ทักทายทีมงานครับ ทีมงานรถไถรถแทรกเตอร์ของเราก็มีเหมือนกัน โซนบ้านเราครับ ตอนนี้ หน้างานหมู่บ้านของ ล.โหลน เลยนะครับ ครับ คลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ